สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
พูดคุยกันเช่นเคยนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโซฟาคุณวิชยุทธค่ะ
ความเสี่ยงดูเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ แต่ทองก็ยังไม่วิ่งสักทีครับคุณธิภา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อย่างที่คุณโสภาและคุณวิชยุทธบอกตอนต้นนะคะ ก็มีประเด็นในเรื่องของเยอรมนีเองนะคะ เมื่อวานนี้ในเรื่องของการประมูลพันธบัตรรัฐบาลนะคะ เมื่อวานนี้ที่ ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการประมูลพันธบัตรนะคะ ก็เลยทำให้นักลงทุนเองเกิดความกังวลนะคะ ก็ตัวทำให้ราคาทองคำเองนะคะ ก็มีการ drop ตัวลงมาเองทำให้ไม่สามารถยืนเหนือที่ระดับ 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ ก็อ่อนค่าลงมาตามติดกับตัวค่าเงินยูโรด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ ย่อตัวลงมาตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับประมาณ 1,690 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เมื่อคืนนี้ก็ย่อตัวลงไปต่ำอยู่ที่ระดับประมาณ 1,685 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ ก็เชื่อว่าวันนี้เองนะคะ ราคาทองคำเองก็น่าจะยังอยู่ในกรอบโดยที่กรอบแนวรับนะคะ ก็จะอยู่ที่ระดับ 1,675 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เชื่อว่าน่าจะยังวิ่งอยู่ในกรอบระหว่าง 1,675 เหรียญจนถึง 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จนกว่าจะสามารถเบรกแนวต้านกับแนวรับด้านใดด้านหนึ่งไปได้นะคะ ก็ยังมีความกังวลในเรื่องของปัญหาของทางยุโรปเป็นตัวหลักนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ย้ำให้คุณผู้ชมเข้าใจสักครั้งหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีข่าวร้ายเข้ามามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปแต่ว่าเนื่องจากว่าราคาทองคำนั้นเขาสอดคล้องไปกับเรื่องของค่าเงินยูโรค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากในช่วงนี้พอยูโรอ่อนค่า ทองก็อ่อนลงมาด้วย
ใช่ค่ะคุณโสภาก็คือช่วงนี้ทองคำเองค่อนข้างจะเกาะติดกับตัวยูโรอย่างมากทีเดียวนะคะ ก็คือว่าทุกครั้งที่ยูโรอ่อนค่าเองราคาทองคำเองก็จะอ่อนค่าตามลงมาด้วย อย่างเมื่อวานนี้พอมีข่าวร้ายในเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลของทางเยอรมันเองนะคะ ก็ทำให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่า ราคาทองคำเองก็ทิ้งตัวลงมาตามกับค่าเงินยูโรก็เลยทำให้ไม่สามารถยืนเหนือที่ระดับ 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ก็ย่อตัวลงมา
ครับ
ค่ะ
และดูเหมือนว่าความเสี่ยงของยูโรช่วงนี้จะมีมากขึ้นด้วยนะครับคุณธิภาอย่างนี้ระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสมากแค่ไหนครับที่ทองจะย่อตามยูโรลงต่อเนื่องครับเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะมีโอกาสนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเชื่อว่าราคาทองคำสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะถูกมองกลับมาในฐานะของ safe haven อันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ทาง YLG เชื่อว่า สุดท้ายแล้วในช่วงต้น นะตอนนี้เองราคาทองคำยังจะคงตามตัวค่าเงินยูโรอยู่ในช่วงตอนแรกแต่สุดท้ายแล้วก็น่าจะยัง สุดท้ายแล้วก็น่าจะแยกตัวออกมาจากยูโรนะคะเหมือนกับที่ผ่านมาคือจากอดีตที่เราได้เห็นนะคะในช่วงแรกราคาทองคำน่าจะตามยูโรในช่วงแรกแต่ว่าพอในช่วงท้ายตอนกลางหรือตอนท้ายราคาทองคำเองก็น่าจะแยกตัวออกจากยูโรแล้วก็เริ่มออกมาในฐานะของ safe haven เราเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะก็อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะดีดตัวออกมาในฐานะของ safe haven แล้วก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้นมาค่ะ
นานไหมครับหน่วยเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนครับที่
อืม
นาจะใช้เวลาสักพักหนึ่งอะค่ะแต่ว่าก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็อย่างที่ถ้าดูว่าราคาทองคำเองสามารถยืนเหนือยังสามารถไม่หลุดระดับ
ต้องรอกัน่
1,675 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราก็ยังแนะนำนักลงทุนว่าก็ถือว่าเป็นจุดที่ยังสามารถทยอยสะสมได้นะคะแต่ว่าถ้าหลุด 1,675 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็แนะนำว่าให้นักลงทุนชะลอจุดสะสมก่อนค่ะ
ค่ะมันจะมีสัญญาณอะไรที่จะบ่งบอกหรือว่าให้นักลงทุนเริ่มตระหนักได้ไหมคะว่าพอค่าเงินยูโรเป็นแบบนี้หรือว่าทิศทางข่าวสารด้านอื่นเป็นแบบนี้เนี่ยราคาทองก็น่าจะกลับมาเป็นสินทรัพย์การลงทุนที่ปลอดภัยมากที่สุดเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปเวลาที่เราพูดถึงราคาทองคำเราก็มักจะพูดถึงเรื่องของอ้างอิงไปกับราคาน้ำมันแต่ตอนนี้นี่ลืมเรื่องนี้ไปเลยนะคะ
ค่ะอย่างตัวน้ำมันเองตอนนี้แทบจะไม่ได้มีผลอะไรกับตัวราคาทองคำมากนักนะคะก็คือ
ค่ะ
ตัวราคาทองคำอาจจะต้องรอดูข่าวสักพักหนึ่งถ้ามีข่าวร้ายๆเข้ามามากสักพักหนึ่งเชื่อว่าก็น่าจะมีราคาทองคำเองก็น่าจะแสดงออกมาในลักษณะของ safe haven คือน่าจะดูในลักษณะของภาพของการลงทุนมากกว่าแต่ว่าอย่างในช่วงนี้เราอาจจะเริ่มสังเกตได้จากการที่นักลงทุนเองหรือว่าอย่างกลุ่ม hedge fund ต่างๆเองที่เริ่มเข้ามาสะสมตัวทองคำทยอยสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทรายก็เริ่มส่งขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะคะคุณโสภาอย่างตัวSPDR
ค่ะ
เองที่เริ่มทยอยสะสมมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้ที่เป็นในภาพของการทยอยซื้อสะสมอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นทรายเล็กๆที่แสดงให้เห็นถึง หนึ่งกลุ่มของ hedge fund ที่เริ่มทยอยสะสมทองคำเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นทรายเล็กๆที่แสดงให้เห็น
ค่ะ
ด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณครับคุณนิพาครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่วงนี้อาจจะต้องติดตามเรื่องของทิศทางค่าเงินยูโรนะคะเพราะว่าการที่พี่ใหญ่อย่างเยอรมนีนั้นไม่สามารถประมูลพันธบัตรรัฐบาลได้ทำให้ค่าเงินยูโรนั้นอ่อนค่าลงมาแล้วก็ราคาทองคำนั้นหลุดระดับแนวรับสำคัญที่ 1,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ลงมาด้วยนะคะแต่ว่าในระดับแนวรับที่ 1,675 ค่ะคุณธิพาบอกว่ายังเป็นแนวรับที่น่าจะรับอยู่แล้วก็ถ้าเป็นระดับนั้นจริงๆเนี่ยยังทยอยสะสมได้เพื่อ